นับแปดตอนที่สามความเดิมตอนที่แล้วเต้กับทันขึ้นเวทีมวยมีการจัดอันดับทันล้มลง ทันไม่ยอมแพ้งานนี้จัดหนักให้เต้แบบไม่ทันตั้งตัว เต้ล้มลง โปรดที่เห็นว่าเต้จะแพ้จึงเล่นนอกกติกาก่อนที่จะสั่งกระดิ่งทั้งทีทันกำลังได้เปรียบสามารถเข้าไปซ้ำได้ ทันเป็นฝ่ายชนะ โปรดไม่พอใจที่เต้แพ้ เอาสเต้นวม แทบจะตายคาตีนพี่โปรด ทันกลับมาที่ห้องก็เจอเต้ที่แผลเต็มตัว ก็อดสงสัยไม่ได้ เพราะบนเวทีเขาไม่ได้อัดเต้นวมขนาดนั้น มึงไม่ต้องยุ่ง ทันถามว่าเต้ไปมีเรื่องกับใคร ความเป็นเพื่อนใกล้จบลง มาถึงจุดรอยแตกหักเต้หงุดหงิดใส่ทัน ทันซักไซเต้ไม่หยุด เต้ยอกถ้าอยากช่วยเขาให้แกล้งแพ้บนเวที ทันรู้ทันทีว่าเต้มีเรื่องปิดบังเขา ทันเดาถูกว่าพี่โปรดทำร้ายเต้ ปราพ่อของโปรดที่แท้ทำธุรกิจสายดำโชคร้ายโดนสายตรวจยึดเอาของกลางหมดคัน คนร้ายโดนวิสามัญโปรดตามมาหาลูกน้องที่หนีจากตำรวจได้ก่อนที่โปรดจะยืนเงินจำนวนหนึ่งและให้หนีไป แต่ถ้าถูกจับได้เท่ากับตาย สุดท้ายโปรดก็ยิงเก็บทิ้งอยู่ดี และฉันเลือกอะไรได้ไหม โปรดที่เมามาก็มาหาหลิน และพยายามจะเข้ามาลวนลามเธอ โปรดถามระหว่างพี่กับไอ้ทันหลินชอบใคร หลินเลือกทัน หลินมองเกมออกว่า พี่รักฉันจริงรัก หรือเพราะผลประโยชน์ โปรดเมาจนเผลอหลุดปากว่าจะยึดค่ายมวย หลินตอบโต้กับโปรดแต่เธอสู้ไม่ได้สักนิด ทันที่บังเอิญเดินอยู่หน้าบ้านนางเอก ก็เข้ามาช่วยได้ทัน ทันประลองฝีมือกับโปรด ถือว่าทันทำได้ดีอาจจะเพราะความเมาโปรดจึงเสียเปรียบ หลินจึงโทรหาพ่อขู่โปรดจนโปรดแงยอมกลับ โปรดใส่ไฟเบ้าหูเต้ว่าให้ทิ้งความเป็นเพื่อนเงินรางวัลไม่ใช่น้อยๆ ถ้าเกิดทันชนะขึ้นมาสร้างผลงานได้ดีกว่าเต้แกจะเป็นตัวสำรองอีกตลอดไป แต่ที่ฝึกซ้อมก็เอาอารมณ์เข้ามาด้วย วันแข่งมวยท่านดันหายตัวไป ทุกคนช่วยออกตามหาเพราะใกล้ถึงเวลาแล้วต้องเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับทัน ทันตื่นมาก็พบว่าตัวเองมาอยู่ในรถบรรทุก ที่แท้คนขับโดนจ้างมาอีกทีแค่เห็นหน้า ก็แทบฉี่แตกจนต้องยอมวนรถมาส่งทัน แต่คนขับก็เหลี่ยมเยอะวิ่งหนีทัน พระเอกเซ็งหนีกูอยู่ไหนวันเนี้ยโทรศัพท์ก็ไม่มี พระเอกก็วิ่งนึกว่าเดอะแฟลชโดนไปปล่อยป้าตั้งหลายกี่โบยังวิ่งกลับมาทุกก็มุนหัวแล้ว ลินที่หาทันไม่เจอจึงสละสิทธิ์วิ่งเหนื่อยแทบตายขึ้นชกยังจะไหวหรอทัน ทันเล่าเหตุการณ์ จู่เขาก็โดนตีจนสลบไป ลินจึงคิดว่าเป็นแผนการใครบางคน ที่แท้เป็นแผนการพี่โปรดร่วมมือกับเต้ เต้เป็นคอยบอกพี่แฮกให้ไปเรียกทัน เพราะมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาให้กำลังใจ แฮกจึงซวยโดนหลินสอบสวนและสาวไปถึงเต้ แต่โปรดก็มาปกป้องเต้ หลินหาว่าทั้งคู่สมรู้ร่วมคิดกันเฮียหวังก็เข้ามาห้ามและไม่จัดการเรื่องนี้ ทันเริ่มเดินหน้าสร้างชื่อเสียงให้ตนเอง ดังเป็นผู้แตก เต้ขอให้พี่โปรดช่วยดันเขาให้ดังแต่ต้องแลกกับลดสถานการณ์เป็นเพื่อนกับทัน หลินกังวลเรื่องการหาตัวแทนแข่งชกซูเปอร์ไฟท์ถ้าทันพลาดงานดี แบบนี้คงเสียดายแย่ ยังไงพ่อคงเลือกเต้มากกว่าทัน จบไปแล้วกับตอนที่สาม